สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะเอาต้นไม้ที่อยากได้มานานมาให้ดูนะคะ เพิ่งจะได้มาเมื่อไม่กี่วันเนี่ย มาจากเยอรมันนะคะ ส่งมาทาง พัสดุไปรษณีย์ มาถึงยังสดใส งามมาก ต้นอะไรเอ่ย มีใครรู้จักบ้าง พยายามเพาะอยู่นานนะคะ แต่ว่าไม่สำเร็จ พอดีเห็นมีคน ประกาศขาย <coughs> ออนไลน์ ก็เลยซื้อเลยค่ะ ต้นละ แปดยูโร มะตูมแขกค่ะ ชอบชอบกินมากๆเลย ชอบกินมากๆเลย แต่ว่าเขาเอ่อ เขาไม่ทนหนาวนะคะ ต้องเอาเข้าบ้าน เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะ เขาก็จะมัดใส่ไม้อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่กล่อง วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ จะเปลี่ยนกระถางให้เขา นี่คือสองต้นที่อยากได้มาก จะดูแลเป็นอย่างดี และก็ยังมีอีกสองต้นนะคะ มาจากเยอรมันเหมือนกัน แต่ว่ามาก่อนหน้านี้แล้วแหละ สองต้นนี้ คือ ใบเตยค่ะ อันนี้ต้นละสิบยูโรนะคะ ก็มีคนขายออนไลน์เหมือนกัน ก็ ไม่กล้าเสี่ยงเอาไว้ข้างนอกนะคะ จะเปลี่ยนกระถางให้เขา แล้วก็จะเอาเข้าในบ้าน นี่สิบยูโร ไปทำขนมหอมๆ ขอเปลี่ยนกระถางหน่อยนะคะ ไม่แน่ อาจจะเปลี่ยนกระถางให้เจ้านี้ด้วย เหม็นๆเลยค่ะ <laughs> ใส่กระถางขนาดนี้ไปก่อน ถ้าใหญ่มากแล้วเดี๋ยวยกเข้าบ้านไม่ไหว ส่วนดินก็ใช้ดิน วันนี้ใช้ดินเอ่อสำหรับต้นไม้ในบ้านนะคะ ซื้อมาเป็นถุงอย่างนี้ อันนี้เป็นดินสำหรับ ต้นไม้ที่ปลูกในบ้าน มันจะเป็นดินที่ ฆ่าเชื้อแล้วอะค่ะ ก็ ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านบางส่วนตอนเนี้ย ใส่ดินผิดค่ะทุกคน ไปใส่ดินอีกแบบหนึ่ง มันคงเป็นดินที่ยังไม่ได้ฆ่าเชื้อนะนะ เป็นดินสำหรับปลูกข้างนอกไง เอ่อผลเสียของการที่ใช้ดินแบบนั้นคือ มันทำให้มีแมลงหวี่ แมลงหวี่เต็มเลยในบ้านตอนเนี้ย ต้องใช้เอ่อต้องซื้อไฟไฟดักแมลงวันแมลงอ่ะ สองหลอดเขาก็เข้าไปตายในนั้นเยอะเลยนะ สวยนะงาม เนี่ยอร่อยนะทุกคนไม่รู้ใครเคยกินปะ นี่ก็มาเคยกินตอนอยู่เมืองนอกนี่แหละ เคยเคยซื้อเมล็ดมาจากออนไลน์นี่แหละ เราเอามาเพาะ ไม่ขึ้นอ่ะ เมล็ดก็ยังมีอยู่นะ แต่เดี๋ยวจะลองเพาะอีกครั้งหนึ่ง จะลองเพาะจนหมดเมล็ดอ่ะเนี่ย ได้ก็ดีไม่ได้ก็ อย่างน้อยๆก็มีสองต้นนี้แล้ว โอ้ยดีใจมาก เนี่ย เดี๋ยวจะรดน้ำ เปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะต้นเขาจะได้โต ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเอ่อมะเขือนะ มะเขือ ดอกเต็มเลยตอนนี้ ปีนี้แบบภูมิใจมากมะเขือนี่แบบ ได้ผลแบบเกินคาดเลยอะ พริกก็เหมือนกันแต่แต่พริกปีนี้รู้สึกว่า จะไม่ค่อยเผ็ดนะพริกพันธุ์เนี่ย ไม่ค่อยเผ็ดเดี๋ยวปีหน้าจะปลูกเอ่อสายพันธุ์ใหม่ อยากได้โอ๊ย บังเอิญทำผักอุ้ยหอม หอมหอม อยากให้ ได้กลิ่นทะลุออกนอกจอให้ได้ดมด้วยจังเลยคนชอบก็ว่าหอมอ่ะนะ มะตูมแขกค่ะบ้านเราเรียกมะตูมแขก นี่ต้นที่สอง สุดยอด นี่ อุ้ยลืม อุ้ย นี่ ออกไปค่ะ ความภูมิใจ แล้วหลังจากนี้ก็จะ รดน้ำแล้วก็จะไปเก็บเอ่อ หาเล็มเอาถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือนิดหน่อยเพราะว่าจะไปเอ่อทำส้มตำวันนี้ เมื่อวานนี้ไป ได้มะละกอมาจากร้านจีนลูกหนึ่ง แพงมากเลยมะละกอ เวลาอยากกินก็ต้องซื้อเนาะเดี๋ยวจะเอาถั่วไปเอ่อผสม โอ้ยดีใจมาก โอ เค ตรงนี้ ต้นเตยต่อ เขาก็จะแตกอยู่นะ อันนี้ก็มี ใบบัวบก กำลังจะแตกเหมือนกันเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกระถางให้เหมือนกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยเปลี่ยนกระถางให้กัญชาไปด้วยเลย เขาก็งามเนาะโตเร็วมากเลยนะ แต่ไม่เอาเข้าบ้านหรอก เปลี่ยนกระถางให้แล้วก็ ต้นนี้จะเอาไว้ข้างนอกเพราะว่าเหม็น แค่แบบนั่งใกล้ๆอ่ะนั่งเปลี่ยนต้นไม้เขาอยู่ใกล้ๆก็กลิ่นเขาก็โชยมาแบบ เตะจมูกยังไม่ไม่ค่อยชอบกลิ่น ปลูกไว้เป็นงั้นแหละ ใบบัวบก ใบบัวบกก็ได้กระถางใหม่เรียบร้อย อันนี้คืออ่าลิ้นฟ้านะคะทุกคน นี่ สีกระถางนี้จะเอาเข้าบ้านนะคะ ต้นเตย ต้นเตย แล้วก็นี่คือมะตูมแขกนี่ก็จะเอาเข้าบ้าน ให้ดินน้อยไปไหมอะ ดินน้อยไปไหม งามเนาะ งามเนาะ ชอบอะ อุ้ยเห็นอะไรด้วยแหละ อุ้ย เดี๋ยวรดน้ำก่อน นี่ รดน้ำล้างมือแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บอู้ดกอยู่นะเนี่ย ดกอยู่นะเนี่ยเนี่ยดอกก็ยังจะออกอีกเยอะเลย โอ้เลิศเลิศ คอยดูนะว่า ว่าใบเตยเนี่ยเขาจะ เขาจะแตกไหม แล้วก็จะแตกก็จะแยก อันนี้ ใบบัวบกนี่ใช้ดินอีกแบบนึงนะไม่ได้ใช้ดินแบบฆ่าเชื้อนะ เป็นดินแบบที่มีไม่ได้ฆ่าเชื้อนะมีแมลงหวี่เยอะๆนี่ก็เหมือนกัน เพราะว่าไม่เอาเข้าบ้านไง ทิ้งไว้นี่แหละ เพราะดินนั้นเนี่ยดินนั้นเนี่ยแพงกว่า โอเคงามๆนะลูกนะ จะไปเก็บถั่วพูจะให้ดูต้นอะไรด้วย เดี๋ยวปิดน้ำก่อน อันนี้คือต้นเอ่อเพกานะทุกคน อันนี้เพาะเองนะ เห็นเขาเขียนว่าเพกาเตี้ยไม่รู้จะเตี้ยขนาดไหน งามนะเนี่ย นี่ มีอยู่สามต้นมีสองต้นนี่แหละใหญ่ เนี่ยต้นนี้ นี่นี่ต้นหนึ่ง ทีแรกนึกว่าพริกไทย เพราะว่าเพาะพริกไทยไว้ในกระถางนี้ด้วยแต่อันนี้โผล่ขึ้นมา เพกาก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าก็ชอบกินเหมือนกัน เดี๋ยวก็ต้องได้เก็บพริกอีกแล้วค่ะทุกคน นี่แดงอีกละ เดี๋ยวไปดูถั่วฝักยาวหน่อย นี่ นี่ก็เก็บได้แล้วนะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปด้วย เก็บหมดเลยดีกว่า เก็บเถอะเนาะ คิดว่าสมควรจะเก็บแล้วอะ ทยอยเก็บไปเยอะแล้วแหละที่จริงก็ปลูกไว้แถวนี้เต็มเลย เก็บไป น้องแมวไม่ต้องช่วยนะคะ น้องแมวไม่ต้องช่วยนะลูก กางมุ้งให้เนี่ยดีเลยเลิศ เต็มถังเลย นี่ของไก่ ไปเอาไปให้ไก่กัน ไก่ เห็นมะเขือไหมทุกคน มะเขือยาวข้างบนอ่ะ เห็นไหม กุ๊ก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  กุ๊ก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  เขาชอบ ปาร์ตี้ผัก เก็บถั่วพูก่อน เก็บไปกินบ้างแล้วแหละ ได้ทีก็แบบสามสี่ลูกนี่แหละ ทยอยเก็บกินไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ย ความสุข ที่จริงอะถั่วพูม่วงก็มีนะแต่ไม่ได้ปลูก เดี๋ยวปีหน้าจะลองเอ่อจะลองปลูกถั่วพูม่วงดู แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าผักเยอะละ ถั่วฝักยาวมีถั่วพูแล้วก็สลัด แล้วก็ผักขม ไปทำงานโอเคค่ะ หลังจากเก็บผักแล้วก็ จะไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ